นี้ตาเบนก็มาอัปเดตไรแดงครับผมนะ มาดูกันครับ เรียบร้อยครับผม ครับ นี้ตาเบนก็มาอัปเดตไรแดงครับผมนะ มาดูกันครับ เรียบร้อยครับผม ตายหมดครับ เลี้ยงไรแดงล่มนะครับผมนะ ล่ม ไม่มีไรแดงใช้แล้วครับ ครับ มีแต่ลูกน้ำครับ ก็3 วันนะครับผมนะ3 วันแล้ว ล่มตายหมดเลยครับนะตายทีละนิดทีละนิดตายจนไม่เหลือครับไม่แตกนะครับไม่แตกตัว ก็จะมีอยู่นิดๆหน่อยๆครับผมนะมองด้วยตาเปล่ากล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ มีอยู่นิดๆหน่อยๆครับ นิดเดียวครับ เลี้ยงไม่ได้ครับผมนะก็ไม่มีอาหารให้ลูกปลาครับนะ จากที่ตาเบนซื้อมาครับนะ เยอะๆครับ ให้ปลากินไปนิดเดียวเองนะครับว่าจะขยายต่อมันเลี้ยงไม่ได้ครับ ก็ร่วงตายหมดเลยครับนะไม่แตกออกมาครับ นะตาเบนก็อัปเดตให้ดูครับผมนะนี่ครับ2กระมังเลย เป็นเหมือนกันครับ ไม่มีครับนะไม่บูมขึ้นมาครับ ตายหมดครับผม อาจจะต้องทำน้ำเขียวนะครับนะแต่ตาเบนเป็นไรแดงสยามด้วยครับนะไรแดงสยามเพราะว่ามันจะเลี้ยงยากครับ ต้องเป็นไรแดงมาโคโคป้านะครับผมนะไรแดงอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ มันจะเลี้ยงได้ครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับก็ ตาเบนก็เพาะปลาไว้เดี๋ยว มาดูมาลุ้นกันครับว่าจะได้ลูกปลาไหมเดี๋ยว ยังไงก็จะให้อาหารแบบอื่นไปก่อนครับผม อ่ะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ไรแดงล่มแล้วครับนะไม่มีไรแดงใช้ละ ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ